พระสมเด็จ วัดระฆัง อนุสรณ์ ร้อยยี่สิบสอง ปี สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆัง โฆสิตาราม ยี่สิบสอง มิถุนา สองห้าสามเจ็ด เกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทย มาร่วมปลุกเสก ทั้งหมด ร้อยยี่สิบสอง ท่านจากทั่วประเทศ ราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน มวลสารแน่นเปี้ย สวยงาม